สวัสดีครับ พบกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมใน EP ที่ 2 นะครับ ข้อ 1 ผู้ใดมีอำนาจออกกฎกระทรวง แบ่งส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรมในกระทรวงต่างๆ กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รองนายกรัฐมนตรี คอควาย ปลัดกระทรวง งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นๆ คำตอบครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้นๆ ข้อที่ 2 การเปลี่ยนชื่อกรม จะต้องใช้กฎหมายในข้อใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชบัญญัติ งองู พระราชกำหนด คำตอบครับ การเปลี่ยนชื่อกรมจะต้องใช้ ขอไข่ครับ พระราชกฤษฎีกา ข้อที่ 3 การเปลี่ยนชื่อกระทรวงจะต้องใช้กฎหมายในข้อใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชบัญญัติ งองู พระราชกำหนด คำตอบครับ การเปลี่ยนชื่อกระทรวงจะต้องออกกฎหมายเป็นพระราชกฤษฎีกา ขอไข่ครับ ข้อที่ 4 การยุบกรม จะต้องใช้กฎหมายในข้อใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชบัญญัติ งองู พระราชกำหนด คำตอบครับ การยุบกรมจะต้องใช้ขอไข่ครับ พระราชกฤษฎีกา ข้อที่ 5 การยุบกระทรวงจะต้องใช้กฎหมายในข้อใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชบัญญัติ งองู พระราชกำหนด คำตอบครับ ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา ข้อที่ 6 ในการแบ่งส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม หน่วยงานใดมีหน้าที่เสนอความคิดเห็นต่อคณะรัฐมนตรีในการแบ่งส่วนราชการดังกล่าว กไก่ สำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน คอควาย สำนักงบประมาณ งองู สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และสำนักงบประมาณ คำตอบครับ งองู สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และสำนักงบประมาณ ข้อที่ 7 ในการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานรัฐมนตรี กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม จะต้องใช้กฎหมายในข้อใด กไก่ กฎกระทรวง ขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควาย พระราชบัญญัติ งองู พระราชกำหนด คำตอบครับ กไก่ ใช้กฎกระทรวงครับ ข้อที่ 8 ในการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานรัฐมนตรี กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม ผู้ใดมีหน้าที่ออกกฎกระทรวงในการแบ่งส่วนราชการ กไก่ รัฐมนตรีเจ้าสังกัด ขอไข่ ปลัดกระทรวง คอควาย อธิบดีในกรณีส่วนราชการระดับกรม งองู รองนายกรัฐมนตรี คำตอบครับผู้ที่มีหน้าที่ออกกฎกระทรวงครับ ตอบ กไก่ รัฐมนตรีเจ้าสังกัดครับ ข้อที่ 9 ในการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานรัฐมนตรี กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม เมื่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัดออกกฎกระทรวงแล้ว จะมีผลบังคับใช้เมื่อใด กไก่ 30 วัน นับจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา ขอไข่ 60 วัน นับจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา คอควาย 180 วัน นับจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา งองู เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ใช้บังคับได้ คำตอบครับ งองู เมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้ใช้บังคับได้ ข้อ 10 การแบ่งส่วนราชการในข้อใดไม่ต้องออกเป็นกฎกระทรวง กไก่ สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่ กรม คอควาย ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม งองู มหาวิทยาลัย คำตอบครับ งองู มหาวิทยาลัย ข้อ 11 การแบ่งส่วนราชการในมหาวิทยาลัย ใช้กฎหมายในข้อใด ก กฎกระทรวง ข พระราชกฤษฎีกา ค กฎหมายว่าด้วยมหาวิทยาลัยนั้น ง พระราชกำหนด คำตอบครับ คอควาย กฎหมายว่าด้วยมหาวิทยาลัยนั้น ต่อไปเป็นส่วนที่ 1 การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางในหมวดที่ 1 นะครับ หมวดที่ 1 ก็คือการจัดระเบียบราชการในสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อที่ 12 ผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ และรับผิดชอบในการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย และผลสัมฤทธิ์ของงาน ในสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย รองนายกรัฐมนตรี งองู นายกรัฐมนตรี คำตอบครับ นายกรัฐมนตรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นายกรัฐมนตรีนี่อาจแต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยสั่งการและปฏิบัติราชการก็ได้นะครับ แต่คำตอบในข้อนี้ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ข้อ 13 ส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะตามข้อใด ก กระทรวง ข ทบวง ค กรม ง กอง คำตอบครับ คควาย กรม ข้อ 14 เมื่อนายกรัฐมนตรีตายหรือขาดคุณสมบัติ คณะรัฐมนตรีจะมอบหมายให้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับ กไก่ รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ขอไข่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย งองู รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง คำตอบครับ งองู รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ข้อนี้หลักการก็ง่ายๆครับ ถ้านายกรัฐมนตรีตายก็ รองนายกครับ รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีมอบหมายนะครับ จะเป็นผู้ปฏิบัติ หน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีครับ ข้อ 15 ข้อสุดท้ายนะครับ จากข้อที่ 14 นะครับ ถ้าไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย คณะรัฐมนตรีจะมอบหมายให้ผู้ใด ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ถ้ามีรองนายกก็รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง แต่ข้อที่ 15 คือไม่มีรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ใครนะครับจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี กไก่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ ประธานสภาผู้แทนราษฎร คอควาย ประธานวุฒิสภา งองู รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง คำตอบครับ งองูนะครับ รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งนะครับ เมื่อนายกรัฐมนตรีตายหรือขาดคุณสมบัตินะครับ คณะรัฐมนตรีนี่จะมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี แต่ถ้า ในครั้งนั้นอาจจะไม่มีรองนายกรัฐมนตรีหรือมีแต่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ยนะครับ คณะรัฐมนตรีก็จะมอบหมายให้ รัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งในคณะรัฐมนตรีนะครับ ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ EP 2 ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมรับฟังครับ เจอกัน EP 3 นะครับ สวัสดีครับ